สวัสดีครับ ช่องคนเคยพายเรือวันนี้ เรามาถ่ายชอนำชัยพันแสงซ้อมเรือนะครับวัดยักษ์ให้เกลือ ที่เดิมจากหลังจากที่เรา ไม่ได้ มาถ่ายกัน นานแล้ว เนาะปีนี้วงการเรือก็ ซบเซานิดนึงตั้งแต่วัดท่าหลวงไม่มีการจัด สนามระดับประเทศไม่ได้จัดก็ ทำให้ วงการเรือก็เงียบเหงานิดนึง แต่ยังไงก็ ไปชมชอนำชัย พันแสงซ้อมกันเลยนะครับไปครับ
ต่อไป มีเสียงเชียร์สองฝั่งเป็นพลังใจ ทั้งเสียงดีใจ ทั้งเสียงที่ปลอบโยนเมื่อเราแพ้ไปเราไม่ยอม เสียงเชียร์นั้นสำคัญมันคอยประคอง เมื่อแพ้แค่คนเราแขนขวาก็ไม่อ่อนจงสู้ไปต่อไปตามดังใจฝัน